ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปชมการต่อเติมภายนอกนะคะถ้าใครชอบบันไดเลื่อนหรูนะคะสไตล์อลังการแบบนี้พร้อมโคมไฟ chandelier แบบนี้นะคะ ติดต่อได้นะคะ by PUI ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะพามาดูในส่วนต่อเติมงานภายนอกนะคะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็น พื้นที่จอดรถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์หรืออาจจะเป็นพื้นที่ตากผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ยาวไปถึงข้างในเลยค่ะณตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะทั้งหมดตรงนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องหยาบนะคะลายหินอ่อนนะคะ สวยหรูมากค่ะ แล้วก็พร้อมกับหลังคานะคะเมทัลชีท พี ยู นะคะ สามารถกันร้อนได้นะคะ แล้วก็กันเสียงอันนี้เบื้องต้นถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน PUI ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ contact ไว้ด้านล่างก็ลองเดินไปดูนะคะภายรอบๆบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนซักล้างและสามารถทะลุไปด้านครัวได้เลย เนี่ยนะคะทะลุไปด้านครัวก็จะมีประตูนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นประตูที่กั้นระหว่างภายนอกบ้านโซนช้าร้างและครัวนะคะ แล้วก็จะมีประตูเล็กกระจิ๋วหลิวตรงนี้นะคะเป็นประตูปิดนะคะพื้นที่กั้นนะคะ เพื่อให้ดูสวยหรูแล้วก็กั้นระหว่างพื้นที่ช้าร้างกับพื้นที่ด้านนอกนะคะ สวยงามน่ารักค่ะเข้ากับบ้านทั้งหมดนี้นะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ คุณ PUI งานต่อเติมทุกอย่าง PUI ค่ะขอบคุณค่ะเราได้จบการรีวิวภายในบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครสนใจนะคะ บ้านสวยบ้านดีบ้านเด่นเรียบง่ายสไตล์งบไม่บานปลายนะคะ ติดต่องานก่อสร้างต่อเติม renovate ติดตั้งแอร์สร้างบ้านหรือว่าในส่วนของงานไฟนะคะ หรือว่างานตู้กระจกนะคะ built-in ต่างๆนะติดต่อการ renovate by PUI ได้เลยนะคะ เราก็จะให้ contact ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ติดต่อได้เลยข้างล่างนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้งานดี อยากได้งานครบในจบเดียวต้อง by PUI ค่ะ เรารีวิวภายในบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะมารีวิวในส่วนของนอกบ้านนะคะ นี่จะเป็นประตูนะคะสแตนเลสนะคะอลูมิเนียมลายมาทาง PUI เป็นคนดำเนินการจัดทำขึ้นมาเองเหมือนกันนะคะ ไปดูในส่วนของรอบบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบบ้านนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ที่เป็นในส่วนของสแตนเลสงานสแตนเลสทั้งหมดนะคะ ในบ้านหลังนี้นะคะทั้งภายในและภายนอกนะคะ เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ในส่วนรางน้ำนี่คือก็ by PUI เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ contact ติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ใหม่ๆรีวิวบ้านนะคะหากใครสนใจนะคะ ในคลิปถัดไปก็รอติดตามชมผลงานถัดไปได้เลย แล้วก็หากใครสนใจเรื่องงานต่อเติมบ้าน รับเหมาบ้าน renovate บ้าน งานแอร์ งานทุก ๆ อย่างนะคะ ครบในจบเดียวนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ เราจะให้ contact ไว้ตรงนี้นะคะก่อสร้างรับเหมาต่อเติมบ้านทุกสิ่งอย่างครบในจบเดียว by PUI นะคะ วันนี้ใหม่ๆขอจบการรีวิวบ้านหลังนี้นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ รีวิวบ้านนะคะจบ บ๊ายบาย